สวัสดีครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้มันขึ้นมาอะไรเต็มเลย สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Fisch นะครับ มี update ใหญ่สะเทือนโลกเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่ามีทะเลที่สองมา Second Sea นั่นเองนะฮะ อ่า ผมก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าไปดีกว่า มันจะ Max Level จะเปลี่ยนเป็น สองพันห้าร้อย แล้วนะครับ แล้วก็มี Boss Fight เป็นคาทูลู มันจะเป็นปลาหมึกยักษ์ นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีเบ็ดใหม่เจ็ดอัน เขาบอกว่ามี passive ที่น่าสนใจด้วยนะครับ เป็นแบบว่า Amazing New Passive กันเลย เกาะใหม่เจ็ดอัน ว้าว ไม่เคยเห็นมาก่อน ปลาใหม่มากกว่าร้อยตัวนะครับ แล้วก็มี cutscene ใหม่ มี Sea Leviathan โว้ว มันจะน่ากลัวไหมเนี่ย แอบกลัวแล้วนะครับ มี quest ใหม่ มีอะไรต่างๆ โอ้ เรือ มี skin นะครับ อ่ะ แล้วก็แก้ bug ต่างๆ ไป เรากลับขึ้นฝั่งกันดีกว่านะฮะ หลังจากที่เราอยู่ใต้ทะเลมาอย่างยาวนาน อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ แต่ว่าเล่นอยู่ตลอดนะ เออ ว่าแต่ทะเลสองไปยังไง อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังขึ้นว่าเป็น max level ที่ level หนึ่งพัน แสดงว่ามันเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยใช่ไหม เอาเรือก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ย มีเรือ Lucky Pot เรือแห่งความโชคดี มีอันอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ โอเค เราขี่ไหแล้วกันนะ ไปครับ โอ้โห โคตรเท่ ถ้าจะให้เดานะ ผมว่าน่าจะก่อนแรกปะ มูสฟูดนะครับ น่าจะมี เอ็น พี ซี ให้คุย เรามุ่งหน้าไปก่อน อันนี้อะไรเอ่ย สวัสดี โอ้ นี่ไงจริงด้วยครับ มาตรงนี้เลย อันนี้กัปตัน กัปตันว่าไง อ๋อ Quest Moby จำได้ละ โอเค ตรงนี้มีอะไรเปลี่ยนไปอีกไหม ไม่น่ามีนะ ถ้างั้นเราไปโลกสองดีกว่า ทะเลที่สองนะครับ นี่มันจะเป็นรูปปั้น นี่ไงคาทูลูแน่เลย ไปยังไงอะ ไปยังไงเอ่ย เหมือนเขาจะไม่บอกอะไรเราเลย ฉะนั้นผมจะไปดู YouTube โอเคครับ เราทราบข่าวมาแล้วว่าเราต้องไปที่เกาะเทเลปิน มุ่งหน้าไปดีกว่า โอ้ นี่เหรอ น่าจะตรงนี้ฮะ สวัสดี Sea Traveler คุณ คุณเตรียมตัวมาดีแล้วใช่ไหม ผมเตรียมตัวมาดีเสมอ อ้าว ไม่ได้เหรอ เราต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่า อ๋อ ต้องเข้าไปในนี้เลยนะครับ อู้ สวัสดี มีพิธีกรรมอะไรบางอย่าง สวัสดี ซีลัส โอ้ คุยกับคนนี้นะฮะ แล้วก็ อุ๊ย คัดทรง cutscene เอาคาถามาเปิดครับ เปิดประตู โอ้คาซีนดีมาก ไปลุยกันต่อ อืม เล่นหลายคนได้ใช่ไหม แต่ว่าผมลุยเดี่ยวแล้วกัน ยินดีต้อนรับสู่คุกของข้า มันพูดได้ด้วยแฮะ มาฮะ ผมไม่ได้ดูเลยนะว่าต้องสู้ยังไงบ้าง ด้นสดกันตรงนี้เลยแล้วกัน มันคงไม่ยากเกินไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมเด็กเล่น ทำอะไร เอาอันนี้มาปุ๊บ แล้วไปไหนอะ แล้วก็ไปจุดไฟตรงนู้นเหรอ อ้าว เลือดลดแล้วแฮะ อ๋อ ยิงไฟใส่มันได้ ผมตายแน่เลย เลือดลดช้ามากเลย เดี๋ยวนะ มาตรงนี้ทำไมเอ่ย สวัสดีจ้ะ ทำไมอ่ะ อ๋อ ยิงไฟสีแดง ยิงไฟสีแดง ยิงไฟสีแดงครับ แล้วยังไง ก็ยิงไปเรื่อยๆ แค่นี้เลยเหรอ ถ้ามันง่ายขนาดนี้นะ ไม่น่าจะง่ายขนาดนี้ หรือต้องดูที่อะไรหรือเปล่า ถ้ามันง่ายขนาดนี้ก็โอเคฮะ อ๋อ ตามหลอดเลือดเลย ดูตามหลอดเลือด ถ้าหลอดเลือดมาอยู่ตรงนี้ เราต้องตีเป็นสีนี้ โอเค เดี๋ยวรอมันทุบครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปกัน จริงๆมันก็ตีเข้าแหละ แต่ใช้เวลานานนะครับ โอเค ทุบแล้วก็เดินเลย ดีอยู่ตรงที่เลือดเรารีได้นะ สีส้มใช่ไหม โอ้ ตรงนี้ข้างๆกันเลยครับ ชึบ อ่า ตก <laughs> เกิดใหม่ไหม หรือว่ายังไง สวยงามนะครับ เกิดมาตรงนี้กันเลยทีเดียว เวลคัมอีกแล้ว สวัสดีจ้า ดูหน้าเราด้วย ตกใจ มา เริ่มครับ เก็บไฟมา มันให้เราให้มันตีเราเลยก็ได้นะครับ เราเดินไปถึงอยู่แล้วนะฮะ จะทุบอีกแล้ว โดดได้ไหม เอ้ย เหมือนจะหลบได้ เหมือนโดดหลบได้แฮะ เอ่อ สีแดงก่อนนะฮะ เข้ามากด E แล้วก็ตีเลย ระหว่างนี้ถ้าใครเซียนก็อาจจะไปอีกที่หนึ่งเลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นตรงสีมันจะตีแรงขึ้นนะ เร็วมากนะครับ อ่ะ อีกดอกเดียว ไป เราไปสีส้มกันดีกว่า น่าจะเรียงเลย ใช่ เรียง อ่ะ ยากตรงโดดเนี่ยแหละ อ่ะ เปลี่ยนไฟละ เป็นสีส้มนะครับ ตีเลย ชืบ ถ้าใครเอาชัวร์ก็รอเลือดเต็มก็ได้นะครับ ค่อย อ่า เคลื่อนที่ไป โอเค เราหมดละ หมดหน้าที่กับสีส้มนะครับ ไป สีเหลืองกันดีกว่า ใครเปิดออโรราตอนนี้ เปิดออโรราแล้วตีแรงขึ้นไหม <laughs> โอเค สีเหลือง ยืนอยู่ตรงนี้จะไม่โดนตีนะครับ ปึ๊บ รอมันทุบ เอ้ย มีอะไรอีกอะ เขามีอะไรอีก อะไร เกิดอะไรขึ้น เขาจะทำอะไรกับเรา ไม่น่ามีอะไรหรือเปล่า โอ๊ย อื้อหือ มี skill ใหม่มา ไม่ยากเกินไปหรอก โอ้ย อ้าว ไม่โดนแฮะ <laughs> ดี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  ไม่โดน ยืนอยู่ตรงนี้ไม่โดนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจงใจหรือเปล่า ไป ทุบแล้ว ทุบแล้วเราก็วิ่งสิครับ เปลี่ยนสีดีกว่า รอเขาทุบนะฮะ จอมันจะสั่น ปึ๊บ อ่า รบกวนสมาธิเราได้ ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้โดนเปล่า โดน อ๋อ เมื่อกี้น่าจะบั๊ก น่าจะเป็นมุม อ่ะ หลบหลังแลนเทิร์นเอานะครับ ไม่โดนแน่นอน ไป ทีสุดท้าย หลบก่อน ชึบ เรื่องเลือดไม่มีปัญหาเลยนะครับ จะมีปัญหาตรงที่โดดตกเนี่ยแหละ น่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับหลายคน คิดว่านะ หลบ ฟุบ นี่ หลบง่ายอยู่นะ ย้ายมุม ตายเลย โอเค มีดีแค่นี้เหรอ เฮ้ย มันถือหัวอะไรอ่ะ อ๋อ หัวไอ้ตัวนั้นฮะ บอสโลกหนึ่ง เอาเฮ้ย เพื่อนโดดลงไปเลยเหรอ โอ้ ใจได้จัด อ่ะ แล้วเราต้องโดดลงไปด้วยไหมเนี่ย เฮ้ย ฟ้ามาทะเลสองแล้วครับ โอเค โอ้ จากเวล หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เลเวล ถือว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ คนอื่นเขาแบบพุ่งไป พันห้า พันเจ็ดร้อย อะไรอย่างงี้ มาสำรวจกันดีกว่า อันนี้เหมือนมูสวูดเลยนะ แต่ว่าใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เรากลับโลกหนึ่งได้ อ่ะ เรา save จุดนี้ยัง สี่สิบ บาทเหมือนเดิมเปล่า อ้าว สามสิบห้าเหรอ น่าจะจำผิดฮะ อ๋อ เงินค่าเงินมันเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวนะ ไหนขอลองตกปลาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวอย่าบอกนะ ความสามารถลดหมดเลยเหรอ จริงด้วยฮะ เดี๋ยว lure speed หนึ่ง ของโลกหนึ่ง ความสามารถลดหมดเลยครับ โอ้โห ที่ฟาร์มมาทั้งหมดไม่มีความหมาย โอ้โห ก็คือเบ็ดทุกอันนี่มันแย่กว่าเบ็ดเริ่มต้นที่เขาให้มาอีกแฮะ อ่ะ ลองตกดูนะครับ จะได้เป็น fish แบบเริ่มแรก โอ้ มานั่งกดเช็คทีละอันนะฮะ ไม่มีแฮสตี้ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ชึบ โอ้ ปลาธรรมดา เราก็ตกไม่ได้เหรอเนี่ย <laughs> รอพี่ก่อนน้อง โอ้นี่ขนาดปลาธรรมดา เราได้เบ็ดดีจนเคยชินแล้วไง มันไม่ต้องใช้ความสามารถแล้ว Ripple Spy สวยดีนะ อันนี้ขายยังไงครับ ขายเหมือนเดิม ไหนมีอะไรบ้าง อันนี้ร้านอะไรเอ่ย มีประตูให้เปิด ล็อกด้วย เข้าไปทางหน้าต่างได้ไหม ไม่ได้ เราขึ้นไปตามทางดีกว่า โอ้ merchant เห็นแล้วฮะ ตรงนู้น มี เอ็น พี ซี Rider Wax สวัสดี ไม่มีอะไรนะ โอ้ นี่เบ็ดราคา เก้าพันห้าร้อย กับ เจ็ดพัน ครับ อ่ะ ปลาตัวแรกของเราขายได้เท่าไหร่ ขายหมดกระเป๋าเลยครับ เจ็ดสิบเจ็ด อือหือ ผมว่ามันเริ่มใหม่ละ ตอนนี้นะครับ โอเค โดยรวมสวยขึ้นนะ เรายังมีเรืออยู่ไหมเนี่ย อ่า อย่าไปสำรวจเกาะอื่นบ้างอ่ะ มันมีเก้าเกาะใช่ไหม มาดูกันว่าเรือเรายังอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค เรือยังอยู่แฮะ ถ้างั้นลองเอาเรือดำน้ำไปสำรวจดูฮะ ออกมาหน้าน้ำทะเลขอสำรวจข้างล่างสิ ลงไปได้ไหม ทำไมกดลงไม่ได้ โอ้ เอชัวลากูนนะฮะ อันนี้ The Cursed Shore โอเค โอ้ แล้วก็อันนี้เวฟบอล เวฟบอลคือเกาะเริ่มต้นฮะ ชื่อเวฟบอล อันนี้ โอ้ ซากเรือด้วยแฮะ อันนี้คนมาตกเยอะ น่าจะเป็นเกาะเมตาหรือเปล่า อันนี้ Lush Group เป็น Mush Group นะครับ แบบอัปเกรด โอ้โห ทำดีมากนะ เป็นเกาะคล้ายๆเดิมครับ แต่ว่าปรับปรุง แบบว่าใส่ของเยอะขึ้น อันนี้ Ember Reach นะฮะ คล้ายๆ Lost Lit Bay Pie Show คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นเกาะเล็กๆนะครับ โอเค โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ อาจจะเป็นไกด์นะครับ เล็กๆน้อยๆ สอนสู้กับคาทูลูอะไรอย่างนี้ เผื่อคนยังไม่เข้าใจนะครับ แค่ระวังแค่ตก อย่าไประวังเรื่องเลือดลดเยอะ แล้วจะตายนะครับ ออบบี้ให้ดีก็พอนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว หลบง่ายอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปฟาร์มก่อนแล้วกัน เพราะว่าเหมือนได้เริ่มเล่นใหม่เลยนะครับ ปลาตัวละ เจ็ดสิบเจ็ด บาทเมื่อกี้ โอ้โห น่าจะต้องได้ฟาร์มกันอีกยาวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมารีวิวทีละอย่างนะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ